สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมชุดคาคาชิมาแล้วทุกคน น้องๆหลายคนรอคลิปนี้รอชุดนี้มากๆเลย เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าว่าชุดนี้จะหมดเท่าไหร่ไปดูกันครับ ป๊าดมาในส่วนของไอ้นี่หรอ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะร้านค้าแห่งความมืดเหรอทุกคน มา เรามาดูแบบว่าดวงสุดๆรอบนี้เลย พร้อมกับท่าประสานอินด้วย เฮ้ย เก พี่แก้วได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกทุกคน พี่แก้วสุ่มกิจกรรมนี้ไม่เคยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือครั้งแรกของพี่แก้ว ปัตตะโท อ่ะพี่แก้วนะครับ ก็โอ้ยตื่นเต้นเลยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนพี่แก้วได้ซื้อท่านี้นะครับท่าประสานอินนะในราคา เก้าสิบเก้า เพชรจาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ว่าเราต้องซื้อให้ได้ สามสิบห้า เพชรก่อนถึงจะปลดล็อกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ของที่มีอยู่ อันนี้ชุดอะไรอ่ะ โอ้โห <laughs> พี่แก้วขอเวลาเลือกแป๊บหนึ่งนะ พี่แก้วน่าจะเอาทั้งสองอย่างนะครับ แต่ว่าขอเป็นหน้านี้ก่อนเลยละกันเนาะ แล้วค่อยสลับไปชุดคาคาชินะคะ เดี๋ยวเลือกก่อนว่าจะเอาอะไรดี อันนี้เป็น บัตรตั๋ว อันนี้คือโทเค็น เอ้ย หรือพี่แก้วโทเค็นสากลดีกว่านะ เพราะว่าโทเค็นสา- สากลเราได้ใช้แบบเยอะอยู่นะทุกคน เออ พี่ว่าโทเค็นสากลอะ work สุดละ อุ๊ย ซื้อโทเค็นสากลดีกว่า max เลย max แล้วได้เท่าไหร่ พี่แก้วไม่ค่อยถนัดเลย เลื่อนไม่ค่อยขึ้น ได้เท่าไหร่ละ โอ้ย ยังขาดอีกเหรอ ซื้ออะไรดีอะ <laughs> มันสลับหน้าได้ไหม บัตรสร้างห้องไม่เอาละ อ๋อ มันสลับไม่ได้เหรอ อ๋อ มันต้องซื้อในหน้านี้เลยใช่ไหมทุกคน แป๊บนึง เอ่อ ตั๋วนี้มันใช้อะไรได้ปะ ได้ปะ <laughs> อันนี้เหรอ กล่องโทเค็นกลางสำหรับอัพเวล อะ เรากล่องโทเค็นกลางก็ได้ทุกคน เอา เอ๊ะ แต่ว่าโทเค็นกลางพี่แก้วก็มีเยอะแล้วนะ หรือว่าจะเอากล่องโทเค็น Hyper Book ดี เอา Hyper Book ดีกว่า โอ้ อะ ไม่เป็นไร มันก็ยังถูกอยู่ เออ เก็บไว้อัพ Hyper Book นะคะ ในอนาคต อะ พี่แก้วได้ท่าประสานอินในราคา เก้าสิบเก้า เพชรทุกคน เก่งมาก นี่ เอ้า อ้าว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ ทำไมเหมือนที่พี่แก้วสุ่มไปแล้วเลยวะ พี่แก้วนึกว่ามันคือคนละท่า โอ้ จะรั่วว่ะทุกคน ไม่ ไม่คนละท่าถูกแล้ว อ๋อ อันนั้นมันเป็นแค่ปั๊บปั๊บแล้วก็ไป อ๋อ อ๋อ คนละท่าถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้ว ท่าหยุดนี่แหละโดนใจ อ๋อ ตกใจนึกว่ามันคือท่าเดียวกัน มันคล้ายๆกันเลยก่อนหน้านี้ที่มันมีแบบปึ๊บปึ๊บอะ อ๋อ คนละท่าเนาะ มา เราสลับกันดีกว่า นี่ คาคาชิครับ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พี่แก้วได้ซื้อในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เพชร โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ วิบิ๊กฟุตของนารูโตะนะ ต้องจัด อันนี้ต้องจัดทุกคน จัดเลย แบบนี้ต้องจัดฮะ แบบนี้ต้องจัดครับผม ทุกคนดูดีๆนะ ดูดีๆนะ เพราะว่าแบบเผื่อบางอันมันมีของนารูโตะมาอยู่ในนี้นะทุกคน โอเค สวมใส่ พี่แก้วขาดอีกไหม แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งนะ เอ้ย มัน มันก็เต็มแล้วนะ อ่ะ แลกก่อนเลยละกันครับ มาแล้ว โคตรคุ้มทุกคน เป็นกิจกรรมที่คุ้มมาก บอกเลยว่ากิจกรรมรอบนี้ของเกี่ยวกับนารูโตะคือพี่แก้วมาแบบคุ้มๆฟินๆเลยอะทุกคน อ่ะ ก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ใครนะครับที่ดูคลิปนี้เนาะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์บอกพี่แก้วกันด้วยนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะคะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ อย่าลืมคอมเมนต์บอกใครได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนพี่แก้วก็ดีใจด้วยนะครับผม และเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวกันครับ บ๊ายบาย
I, I, I'm living my nightmare. It is a monster. It's in.